สวัสดีวันเสาร์ที่ 26 นะ ช่างชาติตอนนี้ก็ได้รื้อแล้วเนี่ยไอ้เจ้า <laughs> ยันมา115เนี่ยนะ LM เจ้าโลกนะ เจ้าของบอกเปลี่ยนลูกปืนข้อหน่อยนี่ลูกปืนข้อซ้ายขวานะชาติบอกเปลี่ยนลูกปืนสมดุลไปเลยนะ เปลี่ยนลูกปืนสมดุล เขย่าดูเงี้ยนะว่ามีอะไรสึกหรอ อันนี้ดาเรื่องมันไม่หลวมนะแต่ช่างชาติบอกเปลี่ยนลูกปืนลูกเบี้ยวลูกปืนสมดุลอีก4ตัวลูกปืนลูกเบี้ยวอีกตัวเป็น5นะแต่อันนี้ชุดนี้ช่างชาติไม่ถอดนะ เพราะว่าเขาเคยมาทำกับช่างชาติแล้วนะแต่ว่าเปลี่ยนชุด ลูกสูบปอกแหวนแล้วก็ทำวาล์วแต่ลูกปืนเขาไม่ได้เปลี่ยนแต่ตอนนี้เขามาเปลี่ยนลูกปืนนะ ช่างชาติมีเวลานะ เนี่ยถอดไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยอยู่กับดินกับทรายนะ พอเวลาประกอบช่างชาติก็จะล้างไงมันอยู่กับดินกับทรายเรื่องมันมนุษย์แล้วก็ดินน้ำลมไฟอยู่แล้วนะมนุษย์ก็ไม่เข้าใจไงดินน้ำไฟคืออะไร ก็เข้าใจคือเข้าใจนะ แล้วก็งานใหม่เข้ามาวานเนี่ย ท่อ เหมือนเดิมชีวิตช่างชาติก็อยู่กับท่อนี่แหละนะ เพราะแถวนี้ก็ใช้ท่อนะ เขาบอกลูกปืนแตกช่างชาติซื้ออะไรมาแล้วแต่เขาบอกว่าพี่ เอานี้ออกได้ไหมเราก็ใส่แบบนี้ได้ไหมได้ช่างชาติไม่มีปัญหา ทำได้เสมอเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเดินไปก่อนไม่ได้เตรียมงานนะช่างชาติบอกไม่เตรียมงานนะ เวลาช่างชาติทำอะไรช่างชาติไม่เคยเตรียมงานหรอก ไม่ได้โกหก FC ที่ไหน ไม่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมงานเดี๋ยวหาว่าโกหก FC อีกเนาะเนี่ย บอกพี่ หัวผมอัดไม่เข้า หัวไม่ดีถึงอัดไม่เข้าแต่หัวดีคงอัดเข้าเลยนะ เห็นไหมพูดไปกระทบกระเทือนหลายอย่างเนี่ย เอาน็อตนี้ออก เขาบอกให้ใส่อย่างเงี้ยเนี่ย บอกพี่ใส่ได้ไหมแบบเนี้ย เด็กๆพี่บอยเลย ช่างชาติมีอะไรที่จะทำไม่ได้เห็นไหมช่างชาติทำได้หลายแนว <laughs> มี FC ทักมาบอกช่างชาติทำไมทำได้หลายแนวจังโอ้ อยู่บ้านนอกอย่างเงี้ย ถ้าถามอย่างเดียวก็ตกงานสิน้อง ช่างบอกนี่เลย FC จะเป็นน้องหรือเป็นพี่ช่างชาติก็ไม่รู้นะแต่เขาถามว่าทำไมทำได้หลายแนวแท้ ช่างชาติฝึกมาเยอะ ฝึกอะไรก็ได้ที่อยากจะทำนะ ถ้าเราเป็นได้อย่างเดียวนะเรามาอยู่บ้านนอกเงี้ยต่างจังหวัดนะก็ดูอ่ะเห็นไหมช่างชาติให้ดูเห็นไหม ป่าทั้งนั้นอย่าคิดว่าช่างชาติอยู่ตึก โอ้ยมีตึกติดกัน 3-4 หลังไม่ใช่มีแต่ป่าเห็นไหมเนี่ย ชาติถ่ายให้ดูเลย ช่างชาติอยู่ในป่าช่างชาติเข้าป่าแล้วถ้าใครอยากซ่อมอะไรนะติดต่อมาเราคุยกันราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ตึกนะช่างชาติอยู่มาหลายปีแล้วที่ตึกอะกรุงเทพช่างชาติก็อยู่มาแล้ว บางกอกอะนะกรุงเทพก็คือบางกอกนะบุรีรัมย์ช่างชาติก็อยู่มาหลายปี20 กว่าปีเปิดอู่ถ้าอลังการนะสุดท้ายอยู่ได้ที่ไหนอะนะ ช่างชาติถึงบอกไง ถ้าทำได้อย่างเดียวนะตกงานช่างชาติทำอะไรก็ได้ที่อยากทำเดี๋ยวช่างชาติจะออกให้ดูแล้วกัน ทำเสียงอ่อยๆไม่ใช่หรอก <coughs> กดไหลย้อนเดี๋ยวก็ต้องกินยาเนี่ยไม่ได้โฆษณาช่างชาติคงไม่พูดหรอกยาอะไร <laughs> มาเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยว ตอนนี้เจ้า L3408 ออกไปแล้วไม่ออกไปอยู่ตรงนั้นแหละ บอกจอดตรงนี้ มันเดินไม่สะดวกช่างชาติเขาออกไปนู่นเนี่ยนู่นน่ะเห็นไหม เสร็จแล้วไงเนี่ยเจ้าของเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาให้เปลี่ยน <laughs> น้ำมันไฮดรอลิกใหม่แล้วแต่กองไม่ซื้อช่างชาติเลยเอากองเก่ามาช่างชาติบอกว่าทำไมวะ อุ้ยน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่กองทำไมไม่ซื้อให้ ไม่รู้แล้วแต่เขาก็จะคิดอะไรก็แล้วแต่ยังชาติไม่เกี่ยว คนอะไรบอกเปลี่ยนน้ำมันใหม่เขาต้องเปลี่ยนกงเปลี่ยนกองพร้อมเลยช่างชาติก็ไม่อยากพูดเยอะเนาะ เมื่อวานก็มานั่งเฝ้าช่างชาติละครึ่งวันช่างชาติก็ทำงานไม่สะดวกหลงเนื่นลืมนี่ อยากรู้อยากเห็นก็ทำไป นะ อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ก็ช่างชาติบอกสอนไปหลายอย่างแล้วแต่ทำเองไม่ได้แล้วบอก รู้ แล้วแต่เนี่ย L3408 ช่างชาติประกอบแล้วเนอะ ถ้าใครติดตามแล้วก็ไม่มีใครติดตามแล้ว50 คนจะไปติดตามเลยโอ้ยเนี่ย ยกผาไม่ขึ้นช่างชาติบอกอย่าขับมาก็ยังขับ บอกถ้ารู้งี้ไม่ขับหรอกก็ใช่ไงเวลาช่างชาติพูดทำไมไม่เชื่อเลยก็ไม่มีใครเชื่อช่างชาติหรอก ก็ไม่อยากให้เชื่อหรอกเชื่ออะไรเสียเงินทุกที มาเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวช่างชาติจะตาร์ทให้ดูว่ายกผานขึ้นผานลงเป็นไงเสร็จแล้วไง แล้วเก็บงานแต่ว่าช่างชาติต้องทำไอ้เจ้ายันมาก่อน อันนี้มาก่อนเขาแต่ตังมาช้าที่หลัง ก็บอกแล้วตอนแรกให้เตรียมตังก็ไม่เตรียมกัน มาก่อนน่าจะได้ก่อนที่ไหนได้มาก่อนตังช้าชาติไม่เอาเนอะมาก่อนตังช้าเนี่ย ผิดรูปแบบไม่ใช่โอ้ยมาก่อนได้ก่อนไม่ใช่อยู่ที่กระตัง กระตังไม่มีแล้วจะมาก่อนได้ก่อนก็ไม่ใช่หรอกมาเอาเข้าเรื่องดีกว่าตาดีกว่า เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้สตาร์ทแล้ว เดี๋ยวชาติจะยกผานให้ดูผานหน้าไม่เกี่ยวนะ เพราะชาติไม่ได้ทำผานหน้าบอกจะมั่วนะผานหน้าผานหลังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผานหน้าผานหลังไอ้นี่ผานหน้านะชาติยกให้ดูอันนี้ไม่เกี่ยว มาใส่ไว้เฉยเพราะต้องขับรถออกเอาผานหลังดีกว่าเอาเข้าเรื่องดีกว่าผานหลังนะผานหลังก็คือ ช่างชาติยกผานหลังเสร็จแล้ว บอกตัว control มันอยู่ข้างใน ช่างชาติก็ปรับแต่งนะปรับแต่งวาล์วอะไรไล่ลมอะไรทุกอย่าง มา อันนี้คือยกลง ฮะทำไมนิ่งกิ๊บเลยเขาไม่ขยับเลยอ่ะ ยกขึ้น จืด ยกลงไม่ขยับเอาเป็นอะไร ไม่ช่างชาติล็อกตัวนี้ไว้นี่ไง เดี๋ยวคลายก่อนนะ คลายไปทางไหนวะคลายก่อน พอคลายเดี๋ยวคลายตัวนี้นะพอคลายตัวนี้ปั๊บแล้วไปดูตัวหางนะ ตอนนี้ไม่มีผานแต่เขาลงได้ไงลงดิต้องลงดิเนี่ยไปดูนะ ลงไหม ไม่ลง ยกขึ้น ปาบยกลง ไม่ลง เฮ้ยไม่ลงไม่ได้นะลงแล้วไงเห็นไหมเนี่ย ลงไหมล่ะ อ้าว ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกผานแต่ทีนี้เขาไม่มีผานมาให้ช่างชาติ เพราะช่างชาติบอกเฮ้ยถอดผานออกแล้วกลับมา ไม่ใช่ขับให้ลากมานั่นแหละบอกพวกขับมาเลยบอกดีมันจะฟันคนแตกหักหมดเลยเขี้ยวหลุด โอ้ยขนาดนี้ช่างชาติอายุขนาดนี้เขี้ยวหลุดหมดแล้ว เอาเข้าเรื่องจริงดีกว่ามายกผาน ปาบให้ เอาผานลง เห็นใช่ไหม ช้าเกินไปใช่ไหมปรับตัวนี้ให้มันเร็วหน่อยขายออกอย่างเงี้ย ขายสุดเลยดีกว่าป่ะให้มันจบสิ้นเกมไปเลยป่ะ ยกผาน เอาผานลง ก็ผานไม่มีมันยังลงเลย ก็ระบบคือจบงานนักชาติแต่นักชาติยังไม่ส่งหรอก เพราะมันต้องออกตากงตาไก่อีกเดี๋ยวทั้งชาติจะทำคลิปออกตาไก่เนอะถ้าใครติดตามเนอะไปดูเห็นไหม เนี่ยยกผานเอาผานลง ยกผาน เอาผานลง แล้วทั้งชาติจะมาล็อกตัวนี้เนอะไม่ให้ลงเนอะใครดูเนอะเนี่ยเห็นไหม ตึบ ยกผาน เอาผานลง จะลงได้ไงก็เราล็อกก็แล้วเห็นไหมเนี่ยเวลาเราเดินทางเราต้องล็อกนะเพราะว่ามันจะเขย่าเขย่าเขย่านะ แล้วระบบข้างในจะสึกหรอทั้งชาติบอกไว้เนอะล็อกไว้เนอะเวลาเดินทางเนอะแต่ถ้าเราไถนาเราก็ปรับเอาแล้วแต่ความชอบของเจ้าของจะช้าจะเร็วนะทั้งชาติจะปรับไปดูเนอะ เนี่ย ลงแล้วเห็นไหม เห็นไหม อ่ะยกผาน เอาผานลง เห็นไหม แต่เวลาเดินทาง ยกผาน เนี่ย แล้วก็ล็อกซะ ล็อกเนี่ย เอาก็ไม่ให้ลงไง เวลาเราเดินทางนะเดินทางคือไปนานู้นนานี้นาซ้ายนาขวานา20 กิโลเราวิ่งไป นะ ยกฐาน ฐานก็ไม่ลงแล้วเห็นไหมไม่ลงแล้ว ต้องล็อกไว้นะพี่น้องนะต้องล็อกไว้นะเดี๋ยวกระตุกกระตุกกระตุกพังข้างในหมดนะระบบไฮดรอลิกก็ต้องเรียนรู้นะทางชาติคงไม่บอกหรอกเพราะช่างชาติไม่ได้เก่งเรื่องไฮดรอลิกแต่ซ่อมได้ อ้าวก็มีตังค์ชาติซ่อมไปหมดเลยถ้าใครไม่มีตังค์ไม่ต้องมาเนอะชาติไม่ซ่อมให้เนอะบอกก่อนเนอะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยกผานเอาผานลง เห็นไหม ยกผาน เอาผานลง ก็จบยกผาน แล้วล็อกเลยจะได้ไม่ลงเห็นไหมเห็นไหมเขาจะลงเห็นไหมล็อกเลย ชาติไม่ลงอ่ะล็อกเลยล็อกเลยล็อกเนี่ยล็อกเลยล็อกล็อกปั๊บ อ้าวลงไปดิเห็นไหม เนี่ยลงไหมไม่ลงนี่คือระบบไฮดรอลิก ก็รู้ แต่ว่าคนแถวนี้เขาว่าช่างชาติไม่บ้ากับเมาสองอย่างแหละช่างชาติบอกเลยประกาศให้โลกรู้เลย โลกความเป็นจริงนะยอมรับก็ได้ไหมไม่ยอมรับ ดูละเมิดลิขสิทธิ์ ช่างชาติจะฟ้องลิขสิทธิ์นะมาหาว่าช่างชาติเป็นงูนี่เดี๋ยวเจอกูแน่ ช่างชาติบอกเลยทนไม่ไหวแล้วกับชีวิตมา ซ่อมอะไรมาก็เยอะแล้ว เนี่ย เอาดิ เสร็จ แต่ช่างชาติก็จะเชื่อมไอ้ตาไก่เนอะเนี่ย เจ้าของบอกเชื่อมได้ไหมผู้เด็กๆช่างชาติบอกกันเลยเขาวันแรกเขามาบอกเชื่อมได้ไหมช่างชาติผู้ เด็กๆเด็กๆสำหรับช่างชาติ ช่างชาติไม่ได้เก่งหรอกไอ้เด็กๆนะคือเจ้าของก็ถามก็ตอบ เนี่ย ถามว่ามันจะลงไหมไม่ลงแล้วลองคายน้ำมันดูเนอะช่างชาติจะคายดูคอยดูเนอะคายตัวนี้เนอะแล้วคอยดูเนอะลงไหม อึ๊บ ลงไหม ลงไหม ไม่ลงเพราะอะไร เครื่องไม่ได้ติดไง แต่เครื่องติดก็ลงแหละตอนนี้คือระบบเขาหยุดทำงานเนี่ย ตัวนี้ปรับล็อกตัวนี้เปิดลงช้าลงเร็วนะ ก็ต้องบอกว่าชาติทำงานมาเยอะแล้วแต่มาอยู่นี่ไม่มีใครเชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อทั้งชาติไม่ต้องทำได้ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ เข้าเรื่องดีกว่าเนาะ ตอนนี้ช่างชาติก็ไม่มีสาระอะไรหรอกวันเนี้ยรีวิวให้ FC ดูเฉยๆว่าช่างชาติไม่ได้หายไปไหนทำงานเยอะงานเยอะคือเนี่ยจะไหนจะท่อนะเนี่ย ไหนจะเจ้ารถไถนะ แล้วไหนจะอะไรอีกเนี่ย เครื่อง ฉีดยา เนี่ย ไปแล้วเครื่องหนึ่งช่างชาติไม่ได้ลงคลิปหรอกเนี่ยเตรียมอะไรไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วช่างชาติงานเยอะไม่มีเวลาหรอก แต่ก็ไม่มีคนดูด้วยถ้ามีคนดูก็จะทำคลิปอยู่ไม่มีคนดูทำทำไมเสียเวลามันช่างชาติต้องทำงานนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวถ่ายวงล้อดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะ กดติดตามช่างชาติแล้วกดแชร์กดอะไรไปเยอะนะ เหมือนเดิม ก็เพื่อให้ช่างชาติได้มีกำลังใจในเพราะมีทุกวันนี้ไม่มีกำลังใจทำคลิปที่ไหนนะ ก็ขอบคุณเหมือนเดิมที่ติดตามนะ FC ติดตาม1,000 กว่าคนเองแต่คนดู200,000 กว่า เอาไอ้คนดูนะมาติดตามช่างชาติดีกว่าไหมช่างชาติจะได้มีเงินมีทองจะได้ เหลือกินเหลือใช้ ขอบคุณครับพี่น้อง